สาธุชนทั้งหลาย เราคือเจ้าแม่ทับทิม ผู้เฝ้ามองสายน้ำและท้องทะเล สิ่งที่เราจะสอนวันนี้ คือการรู้คุณและการตอบแทน สายน้ำเลี้ยงชีวิตผู้คนมาเนิ่นนาน ทุกหยาดน้ำที่ไหล ล้วนสละโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน มนุษย์เองก็ควรเรียนรู้จากธรรมชาติ เมื่อได้รับแล้ว อย่าลืมตอบแทน เมื่อมีพลังแล้ว อย่าลืมแบ่งปันแก่ผู้อ่อนแรงกว่า ผู้ที่รู้คุณย่อมไม่ลืมรากเหง้า ผู้ที่ตอบแทนย่อมสร้างสายใยแห่งบุญกุศล ดังนั้นจงอย่าหลงลืมผู้มีพระคุณ จงอย่าละเลยการเกื้อกูลแก่สรรพชีวิตรอบข้าง วันนี้เราอวยพรแก่สาธุชนทั้งหลาย ให้ใจท่านเต็มด้วยความกตัญญู ให้ครอบครัวพร้อมหน้าด้วยความรัก การงานมั่นคงดังภูผา ชีวิตสงบเย็นดังสายน้ำ และให้ทุกท่านพ้นจากคลื่นทุกข์ทั้งปวงโดยราบรื่น